ทายทฤษฎีกับบุคคลสำคัญ
ทางวิทยาศา
topic เนี้ยเธอต้องตอบให้ได้เยอะนะเว้ย
สตร์
เพราะว่าเธออะเรียนสายวิทย์มา
ไม่รู้ ไม่รู้
ไอแซค นิวตัน
กฎแรงโน้มถ่วง
กำลังจะตอบเลยเลย มารีกูรี
ฉันให้เธอตอบก่อน
มารีกูรีนี่เป็น นักวิทยาศาสตร์ผู้หญิงที่เก่งมากๆ
เป็นใคร เออเออ แล้วทำไง
ไม่รู้
ค้นพบรังสีเรเดียมที่สามารถยับยั้งมะเร็งได้
กาลิเลโอ กาลิเลคนนี้ค้นพบจักรวาล
ไม่ใช่คนนี้อ่ะค้นพบว่าโลกหมุนรอบดวงอาทิตย์
อ่ะดูเฉลยกัน ไอ้หลุยส์ปาสเตอร์ หลุยส์ปาสเตอร์เนี่ยเป็นวิทยาศาสตร์ชื่อดังที่ศึกษาเกี่ยวกับด้านสีและงานปูนปลาสเตอร์ เขาคือผู้ค้นพบศิลปะของโลก ฟันธงครับ
เขาคือคนค้นพบวิธีการรักษาโรคพิษสุนัขบ้า
นิโคลาเทสลา
ผลิตรถยนต์เทสลาไง
เปลี่ยนสนามแม่เหล็กเป็นสนามไฟฟ้า
เป็นสนามไฟฟ้า
โอ้โห